ตี ไหนๆนายก็เพิ่งเซ็นสัญญาธุรกิจใหญ่ผ่าน วันนี้เราจะไปฉลองที่ไหนกันดี
ได้ คืนนี้กูเลี้ยงเอง แต่เรื่องสถานที่อ่ะพวกมึงอ่ะเลือกได้เต็มที่เลย
ได้
คุยเรื่องอะไรกันดูมีความสุขจังเลย พี่ท็อป พี่เจ
เอาที่รัก คุณไปทำผมมาเหรอ
ใช่ สวยไหม
สวยสิ
ฉันรู้อยู่แล้วคุณต้องตอบว่าสวย ว่าแต่เมื่อกี้พวกพี่คุยอะไรกันหรอ ดูมีความสุขกันจังเลย
นี่น้องสะใภ้ยังไม่รู้สินะ ว่าตีอ่ะเพิ่งเซ็นสัญญาธุรกิจผ่าน ตอนเนี้ยกำลังคุยอยู่ว่าพวกเราเนี่ยจะไปดื่มกันที่ไหนดี
เรื่องโครงการอ่ะจะไปได้ดีไหมก็ยังไม่รู้ แต่เวลาต้องฉลองอ่ะก็ต้องฉลอง เรื่องเงินอ่ะไม่มีปัญหา ที่รัก ถ้าวันนี้คุณไม่มีธุระอะไรอ่ะก็ไปด้วยกันสิ
ฉันไม่ไปดีกว่า คนไปสนุกกับเพื่อนๆเถอะ ตอนเย็นน่ะฉันมีนัดช้อปปิ้งกับเพื่อน ไหนๆคุณก็เพิ่งเซ็นสัญญาโครงการใหม่ผ่านอ่ะ งั้นฉันขอแสนหนึ่งนะ
แค่ไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อน นี่คุณต้องใช้เงินหนึ่งแสนเลยเหรอ หรือว่าคุณอ่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มี ก็ก่อนหน้านั้นน่ะมีกระเป๋าแบบใหม่ออกมา แต่ฉันน่ะไม่กล้าขอเงินคุณซื้อ ไหนๆวันเนี้ยคุณก็จะได้จับเงินล้านแล้วอ่ะ งั้นให้ฉันแสนหนึ่งคงไม่มีปัญหาเลยนะ
ได้ โอเค ตามนี้เลย ผมโอนให้คุณสามแสนนะ คุณอยากซื้ออะไรก็ซื้อ
ขอบคุณนะที่รัก งั้นพวกพี่คุยกันต่อเถอะ ฉันไปก่อนละ
เฮ้ยตี มึงเปย์เมียมึงขนาดนี้มึงไม่กลัวมันเอาไปเลี้ยงผู้ชายข้างนอกหรอวะ แกอยู่กับผมอ่ะตั้งแต่ผมยังไม่มีอะไรเลย ตอนเนี้ยพอมีบ้างก็ตามใจแกหน่อย ไม่พูดละ ไป ไปดื่มกันดีกว่า ที่รักขอน้ำแก้วหนึ่ง เต็มที่เลย ผมเลี้ยงเอง วันนี้ผมเป็นเจ้าภาพ ใครก็ไม่ต้องแย่งผมจ่าย ผมมีเงิน
เฮ้ยสามีฉัน ไม่ไหวจริงๆ
จน
ที่รักตื่นแล้วเหรอ กินน้ำขิงก่อนเร็ว คุณจะได้รู้สึกดีขึ้น
ที่รัก ผมขอบคุณนะ เมื่อวานนะผมดื่มเยอะไปหน่อย คุณไม่โกรธผมนะ
ไม่โกรธฉันเข้าใจ แต่ต่อไปอ่ะ คุณก็ดื่มให้มันน้อยๆหน่อย ไม่ดีต่อร่างกาย รู้ไหม
จ้า ผมจะฟังคุณทุกอย่าง ต่อไปผมไม่ดื่มแล้ว
ที่รัก ฉันอยากซื้อบ้านให้ตัวเองหลังนึงอะ
บ้านที่เราอยู่อ่ะ ก็ดีๆอยู่แล้ว ทำไมอยู่ดีๆคุณจะไปซื้อบ้านล่ะ
ปีสองปีมาเนี้ยอัตราคนหย่ากันอะก็เยอะขึ้นทุกๆปี ช่วงเนี้ยธุรกิจคุณอะยิ่งอยู่ยิ่งเติบโต คุณอะก็ต้องเจอผู้คนมากมายทั้งชายและผู้หญิงอะสวยๆเด็กๆด้วย ถ้าวันไหนคุณทิ้งฉันขึ้นมา ฉันจะไปพักที่ไหนล่ะ
คุณสบายใจได้เลย ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมก็ไม่มีวันทอดทิ้งคุณแน่นอน
นะที่รักนะซื้อให้ฉันหลังนึง ไม่ใช่ว่าตอนนี้คุณไม่มีเงินซื้อให้ฉันสักหน่อย ถือว่าเป็นเครื่องการันตีให้ฉันนะ
โอเค แล้วคุณจะซื้อบ้านราคาเท่าไหร่ล่ะ
ห้าล้าน
ฮะ อะไรนะ ห้าล้าน ทำไมแพงจัง
ตอนนี้ราคาบ้านอ่ะก็เริ่มต้นประมาณนี้แหละ
โอเคได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าบริษัทอ่ะ ผมให้บัญชีอะทำเบิกจ่ายให้คุณนะ
เย้ขอบคุณนะที่รัก คุณนอนต่อเถอะ เดี๋ยวฉันรีบไปทำกับข้าวมาให้คุณนะ
บอสครับ บริษัทเราอ่ะกำลังถูกฟ้องล้มละลายครับ
ฮะ ทำไมเป็นแบบนี้
ก็ผู้จัดการเราอ่ะ มันไปร่วมทำธุรกิจทุจริตกับลูกค้า แล้วยังใช้ชื่อบริษัทอ่ะไปเบิกค่าใช้จ่ายด้วย บริษัทที่ร่วมลงทุนกับเราอ่ะ ก็คิดว่าเราอ่ะสมรู้ร่วมคิดกับเขา ตอนเนี้ยกำลังฟ้องเราอยู่ครับ อีกอย่างอ่ะหุ้นส่วนหลายคนอ่ะ ก็ถอนหุ้นออกหมดแล้วด้วย ถ้าเรายังหาตัวผู้จัดการมายืนยันว่าเราบริสุทธิ์ไม่ได้อ่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
โอเค ผมเข้าใจแล้ว คุณออกไปก่อน
ครับผม
เฮ้ยตี วันนี้ไปดื่มที่ไหนกันดีวะ
เออ ได้ข่าวว่าข้างบริษัทมึงเปิดร้านอาหารใหม่ไม่ใช่เหรอ ไปร้านนั้นกันไหม
วันนี้ที่กูเรียกพวกมึงมา เพราะกูอยากจะขอความช่วยเหลือหน่อยวะ
มีเรื่องอะไรวะ ไหนว่ามาดิ
บริษัทกู กำลังโดนฟ้อง
เฮ้ยตีนี่มันไม่ตลกนะเว้ยอย่าเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่น
กูไม่ได้ตลก กูไม่ได้ล้อเล่น ผู้จัดการคนสนิทกูอะ มันใช้ชื่อบริษัทอะไปโกงเงินลูกค้า ตอนเนี้ย ลูกค้าคิดว่ากู สมรู้ร่วมคิดด้วยกัน ครั้งนี้ที่เรียกพวกมึงมาเพราะกู อยากจะขอยืมเงินพวกมึงหน่อย ช่วยกู ผ่าวิกฤตนี้หน่อย
นี่มันเรื่องจริงเหรอวะ
แล้วมึงต้องการเท่าไหร่
สิบล้าน
ฮะ สิบล้าน ถ้ามึงขอหมื่นสองหมื่น กูยังพอช่วยมึงได้ แต่นี่สิบล้าน กูไม่มี กูกลับมาละ
ที่กูมาหามึงบ่อยๆอ่ะ กูนึกว่ามึงอ่ะเป็นมังกรตัวหนึ่ง สุดท้ายแล้วมึงก็เป็นแค่หนอน เสียเวลากูจริงๆเลย ไปละ
พวกเราสามคนจะเป็นเพื่อนจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป
พวกเราสามคนจะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันตลอดไป
และจะไม่ทอดทิ้งกันแม้ในยามลำบาก
และจะไม่ทอดทิ้งกันในยามลำบากและจะไม่ทอดทิ้งกันในยามลำบาก ออกไปก่อนผมขออยู่เงียบๆคนเดียว สักพัก
เป็นไรเปล่าที่รัก
เปล่าผมแค่เหนื่อยอ่ะ
โอเคงั้นฉันขอคุณอีกแสนหนึ่งได้ไหม
วันๆขอแต่เงินอ้าปากก็เงิน นอกจากเงินน่ะ คุณยังพูดอย่างอื่นเป็นไหม
ที่คุณพูดแบบนี้เพราะคุณอยากให้แต่ไม่มีสินะ บริษัทเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้คุณไม่คิดจะบอกฉันสักคำเลยเหรอ ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่สองล้านเป็นเงินที่คุณให้ฉันในปีนี้ฉันยังไม่ได้ใช้ ในบัตรเนี้ยมีเงินอีกห้าล้านเป็นเงินที่ฉันเอาบ้านที่คุณซื้อให้ฉันอะไปขาย
แล้วคุณเอาบ้านที่ผมซื้อให้ไปขายทำไม
อะไรของฉันของคุณจะของฉันหรือของคุณอะก็ของเราด้วยกัน ที่ผ่านมาหลายปีเนี้ยธุรกิจคุณไปได้ดีพวกเขาเห็นคุณมีเงินหน่อยก็มาอยู่กับคุณพอคุณไม่มีเงินหมดประโยชน์พวกเขาก็หายหัวหมดหาความจริงใจเลยไม่ได้สักคนฉันเคยบอกคุณคุณก็ไม่ฟังฉันเลยคิดว่าตอนที่คุณมีเงินอะขอเงินกับคุณให้เยอะที่สุดเพื่อไปเก็บออมไว้เงินเนี้ยคุณรับไว้เดี๋ยวที่เหลือฉันไปยืมพี่ชาย
แต่เงินนี้มันเป็นเงินของคุณนะ คุณไม่กลัวมันจะไม่ได้กลับมาคืนเหรอ
ที่รักวันที่เรามีอ่ะเราอย่าลืมวันที่เราเคยลำบาก
จริง มากินข้าวมา
จ้าแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวค่อยทำมากินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยทำนั่ง นี่ พี่ซื้อมาให้ แล้วก็นี่ขนมปังด้วย
พี่กินเลย
พี่กินมาแล้ว
งั้นพี่กินมาม่ากินด้วยกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กินมาแล้วเดี๋ยวพี่กินอันนี้ ไม่เป็นไรพี่ไม่หิว พี่กินนี้ก็พอ กินค่อยๆกินนะเดี๋ยวพี่ไปทำงานนี่ขนมปัง
คนเราอ่ะมีขึ้นก็ต้องมีลงส่วนเพื่อนพวกนั้นอ่ะมีความสุขกับคุณแค่ช่วงครั้งชั่วคราวแต่สามีภรรยากันน่ะจะอยู่ร่วมทุกข์และร่วมสุขไปด้วยกันตลอดชีวิตนะไม่ว่าจะเกิดปัญหาใหญ่แค่ไหนขอแค่เราสองคนอ่ะร่วมเป็นใจเดียวและสู้ไปด้วยกันฉันเชื่อว่าไม่มีอุปสรรคหรือความยากลำบากไหนที่เราสองคนจะผ่านไปไม่ได้
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ